แก้วมา combo ที่ 3 แล้วนะฮะเข้า free spin หรือเปล่า มา ยาวๆวันนี้ ดอกนี้โล่ไป 350องุ่นต่อ โอเคสวยอีก 100 ครับผมท่านผู้ชม องุ่นไปอีกครับผมยังไง combo ที่ 4 ไม่มาโบนัส โบนัสช่องที่ 3 ไม่น่ามาเลยนะมึง มาดีโลโอ้โห โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมนะกับช่อง PSK นะทุกคน อ่ะวันนี้นะทุกคนผมก็มาอยู่ที่ตัวเกม Roma X อีกแล้วนะทุกคน อยากจะบอกเลยนะครับว่า ช่วงนี้ก็ติด Roma Original กับ Roma X มากๆเลยนะครับผมว่าเป็นเกมที่ทำกำไรให้ผมได้เยอะเลยนะ นะครับวันนี้ผมก็เอาทุนมาที่ 3,000 บาทนะครับก็จะมาลองเล่นใน bet 150 บาทลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยแล้วกันนะครับมาแล้ว100 บาทนะทุกคน มา จะบวกให้หรือเปล่านะดอกนี้เป็นไง 1,350 ครับ big win ไปครับผม โอ้โห มาแล้วนะบวกอย่างไวเลยนะช่วงนี้สงสัยเกมมันจะบั๊กหรือเปล่านะฮะ <laughs> มา บวกโคตรโหดเลยนะ เข้าทีนี่เข้าแบบ อยากจะบอกเลยถ้าเล่น bet แบบหนักๆนะสำหรับใครที่ทุนเยอะนะลองดูนะทุกคนแต่ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะทุกคนมันเสี่ยงเกินไปนะถ้าไม่เข้านี่หมุนแป๊บเดียวนะหายเลยนะทุกคนทุน นะครับ มาเอาเงินมาวะคอมโบที่2มาดิ ก็มาดิก็มาดิทุกคนองุ่นไป มาโอ้โหโล่ทุกคนโล่โอ้โห องุ่นไป250ทุกคนคอมโบที่2ไม่มีครับผมก็ไปเรื่อยๆใจเย็นนะ สล็อตต้องใช้เวลานิดนึงนะทุกคน เอาดิ แม่งไม่ต่อเนื่องว่ะทุกคน มาปั่นโหมดธรรมดาแล้วกัน เฮ้ย มาไป องุ่นเพื่อน สวยต่อหรือเปล่านะฮะองุ่นอีกครับผม แก้วมา คอมโบที่3แล้วนะฮะเข้า free spin หรือเปล่า มา ยาวๆวันนี้ ดอกนี้โลไป350องุ่นต่อ โอเคสวยอีก100ครับผมท่านผู้ชม องุ่นไปอีกครับผมยังไง คอมโบที่4ไม่มาโบนัส โบนัสช่องที่3ไม่น่ามาเลยนะมึง มาดีโลโอ้โหเต็มจอครับผม2,050 บาท เอายังมีต่อนะฮะมาอีก50โอ้โหยาวๆยาวๆรับทรัพย์ยาวๆครับผม big win ไปทุกคน 2,400 บาทครับผม มาดีสวยๆไปเลยมีเงินทั้งหมด 4,900 แล้วนะครับทุกคน ได้กำไรมา1,000 กว่าบาทแล้วตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเพิ่ง2นาทีเองถ้าผมจบคลิปไปนะทุกคนมันก็จะคลิปมันจะสั้นไปนะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ซีเรียสนะทุกคนถ้าไม่ได้กำไรก็ถือว่ามาเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะโอ้โห big win อีกแล้วครับผมมาอีก 1,250 บาทนะครับผม มา เชฟโลมาอยู่ทุกคนเบิ่มมาอีก200องุ่น เบิ่มมาอีก850อ่ะเบิ่มมาอีก แล้วก็ 1,100 บาทครับท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะครับกำไรเท่าตัวแล้วนะฮะ หรือว่าจะไปต่อดีครับผม ไปต่ออีกสักนิดแล้วกันนะฮะโอ้โหเวรกรรม ใจมันเรียกร้องนะทุกคน <laughs> ได้กำไรแล้วไม่หยุดนี่ผมเลยอยากชอบตัวเองเลยนะทุกคน มันฝืนนะที่อยากจะไปต่อนะทุกคน ไม่น่าจะได้แล้วนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นเกมเหมือนผมดูนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยเดี๋ยวจะปักหมุดทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะทุกคนสวัสดีครับ